ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยสาม ตอน หลวงปู่สวงช่วยคนคิดสั้น บรรดาเรื่องราวที่เป็นแนวอภินิหารของหลวงปู่สวง เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ นับได้ว่า เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมประทับใจมาก กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องราวเกิดขึ้นจากคุณนก ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวง อาศัยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี คุณนกได้เดินทางมารับหลวงปู่สวง ไปพักที่บ้านของเธอ ที่อยู่ใกล้กับชายแดนกัมพูชา ก็จำชื่อหมู่บ้านไม่ได้แล้ว แต่คลับคล้ายคลับคลาว่า อยู่ในเขตคลองลึก โดยคุณนกมารับตัวหลวงปู่ไป ก่อนวันหวยออกเพียงไม่กี่วัน ท่านคงจะเข้าใจนะครับว่า สาเหตุเพราะอะไร เพราะเนื่องจากคุณนกเธอมีแผน ที่ต้องการจะเอาหวยจากหลวงปู่นั่นเอง พอหลวงปู่มาถึงที่หมู่บ้านนั้น หลวงปู่ก็ได้ให้หวยแก่คุณนก และชาวบ้าน ถูกกันทั่วหน้าทุกคน หลังจากที่ทุกคนถูกหวยกันแล้ว คุณนกก็ยังคงรั้งตัวหลวงปู่เอาไว้ ไม่ยอมปล่อยให้กลับ เพราะตั้งใจจะให้อยู่บอกหวยงวดต่อไปอีกงวดหนึ่ง ทั้งๆที่งวดชนงวด มีระยะเวลาหลายวัน ซึ่งหลวงปู่ก็อยากจะกลับ แต่ชาวบ้านแถบนั้น ก็ต้องการให้หลวงปู่อยู่ต่อไปอีก หลวงปู่ขัดไม่ได้ จึงต้องอยู่ต่อ และงวดต่อมา จนกระทั่งก่อนวันหวยออก หลวงปู่ก็ให้หวยถูกอีก ในครั้งนี้ มีคนรวยมากกว่างวดที่แล้ว เพราะจากงวดที่ผ่านมาโดนกันตรงๆหลายคน ทุกคนก็เลยมีความเชื่อมั่น ต่างก็ทุ่มกันซื้ออย่างเต็มกำลัง แล้วหวยก็ออกตามที่หลวงปู่บอก จนได้เงินมากมายกันทั้งหมู่บ้าน ฝ่ายคุณนกเมื่อเห็นดังนั้น ก็ทำท่าจะรั้งตัวหลวงปู่ไว้อีก
หลวงปู่
ท่านลองนับวันดูนะครับ
อยู่ต่อเถอะนะอย่าเพิ่งกลับเลย
งวดหนึ่งมางวดสองก็สิบห้าวันแล้ว ถ้าจะอยู่ต่ออีกก็จะเป็นเวลาสามสิบวัน คุณนกพยายามไม่ยอมให้หลวงปู่หนีกลับศรีสะเกษท่าเดียว เหมือนดังว่าหลวงปู่ไม่มีตัวช่วยแล้ว มีทางเดียวก็คือ ส่งกระแสจิตไปหาลูกศิษย์ที่มีชื่อว่าคุณบุญเลิศ ซึ่งพักอยู่บ้านในเมืองอุบล คุณบุญเลิศได้เล่าว่า ผมฝันครับ ฝันว่าหลวงปู่สวงน่ะมาหา บอกให้ช่วยไปรับที อยากกลับแล้ว เรื่องฝันเห็นหลวงปู่มาบอกให้ไปรับ ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก คือก่อนหน้านั้นก็ฝันมาหลายหน ทุกหนก็เป็นเรื่องจริง คือหลวงปู่ต้องการให้ไปรับจริงๆ จึงรีบขับรถออกจากบ้าน ไปเมืองจันทร์ทันที พอไปถึงจังหวัดจันทบุรี ในหมู่บ้านที่หลวงปู่สวงอยู่ คุณบุญเลิศก็ลงจากรถมา พร้อมกับเห็นหลวงปู่ที่มีสีหน้าดีใจ และเดินตรงมาหาที่รถ จะขึ้นรถกลับให้ได้ ชาวบ้านแถบนั้นพยายามขอร้องให้หลวงปู่อยู่ต่อ หลวงปู่ได้แต่ส่ายหน้า ในเมื่อทัดทานหลวงปู่ไม่อยู่ ชาวบ้านก็พากันมาแห่ล้อมรถ จนคุณบุญเลิศต้องไปเจรจากับชาวบ้าน แทบจะกราบทุกๆคน พวกชาวบ้านจึงยอมให้พาหลวงปู่กลับ แต่ก่อนที่หลวงปู่จะกลับ ชาวบ้านหลายๆคน พากันรวบรวมเงิน มาถวายให้กับหลวงปู่ รวมๆแล้วได้ สี่หมื่น บาทครบถ้วนพอดี แต่โดยปกติแล้ว หลวงปู่จะไม่รับเงิน ใครถวายก็จะส่งคืน แต่เมื่อชาวบ้านเซาซีจะให้รับไว้ หลวงปู่ก็รับเอาไว้ แต่ที่ผ่านๆมา ถ้าเป็นแบบนี้หลวงปู่จะเอาเงินนั้นไปเผาทิ้งต่อหน้าต่อตา ซึ่งคุณบุญเลิศจำได้ขึ้นใจเลยว่า หลวงปู่สวงมักจะพูดว่า ของไม่ดีคนตีกันฆ่ากันแย่งชิงกันก็เพราะว่าสิ่งนี้เงินเป็นของไม่ดี แต่ในคราวนี้นับว่าแปลก เป็นครั้งแรกที่เห็นหลวงปู่สวงรับเงินไว้ แล้วเก็บลงใส่ย่ามไว้ จากนั้นหลวงปู่สวง ก็เดินขึ้นรถคุณบุญเลิศ ต้องเข้าใจธรรมชาติของหลวงปู่สวงกับคนขับรถ คือคุณบุญเลิศนะครับ เพราะทุกครั้งเมื่อหลวงปู่ขึ้นรถแล้วจะไปที่ไหนจะไปหนใด ก็สุดแล้วแต่หลวงปู่ จะชี้นิ้วให้ขับไป ครั้งนี้ก็เช่นกัน หลวงปู่สวงให้นายบุญเลิศ ขับเลาะไปตามถนนเลียบชายแดน ผ่านหมู่บ้านแปลกๆไปเรื่อย จนกระทั่งผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง คุณบุญเลิศเองก็จำชื่อไม่ได้ จำได้แต่เพียงว่า หมู่บ้านนี้อยู่ใกล้กับอรัญญประเทศ คือห่างจากอรัญญประเทศประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น พอผ่านเลยหมู่บ้านมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่นัก หลวงปู่สวง ก็ได้เอามือล้วงลงไปในย่าม แล้วหยิบเงินจำนวน สี่หมื่น บาท ที่ชาวบ้านได้ถวาย ก่อนจะออกจากบ้านคุณนก แล้วหลวงปู่ ก็ขว้างออกไปข้างทาง คุณบุญเลิศนะบอกว่า โอ้ผมเบรกตัวโก่งเลยครับผมจะถอยรถกลับไปเก็บเงิน หลวงปู่ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาเงินของเขาไม่ใช่ของเราทิ้งไปทิ้งไป ส่วนคุณบุญเลิศก็นึกเสียดาย จนร้อนรนอยู่ในใจและคิดว่า เอเงินตั้งสี่หมื่นเชียวนาแล้วใครบ้างจะไม่เสียดาย แทนที่จะโยนทิ้ง ยกให้เรายังดีสักกว่า ทีนี้ ใจมันก็คิดแต่เรื่องเงิน พยายามคิดหาทางที่จะกลับไปเอาเงินนั้นให้ได้ พอดีคุณบุญเลิศมองเห็นวัดอยู่ริมทาง จึงได้เลี้ยวเข้าไป ส่งหลวงปู่ขึ้นไปบนศาลาแล้วบอกว่า หลวงปู่ขออยู่ที่นี่ก่อนนะผมมีธุระขอไปทำธุระเดี๋ยวเดียวแล้วผมจะกลับมา หลวงปู่หัวเราะแห่ๆไม่ว่าอะไร แต่ในใจของหลวงปู่นั้นรู้ดีว่า จุดประสงค์ของบุญเลิศนั้น ต้องการจะไปที่ไหน ไม่นึกไม่ฝันเลยว่า คุณบุญเลิศจะปลาตายน้ำตื้น จากคำพูดที่หลอกหลวงปู่ แต่ไม่ทันคิดว่า หลวงปู่น่ะรู้ดีว่าเขาโกหก เพราะว่าเงินสี่หมื่นบาท ทำให้คุณบุญเลิศไม่ทันคิด แล้วคุณบุญเลิศ ก็ขับรถย้อนกลับ มาที่บริเวณหลวงปู่โยนเงินทิ้ง เมื่อไปถึง คุณบุญเลิศก็จอดรถ ลงไปหาเงินสี่หมื่นบาท ที่หลวงปู่โยนทิ้งไป แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ คุณบุญเลิศเองแน่ใจว่าจำไม่ผิด ตรงนี้แน่นอน แต่หาไม่พบ ฉุกใจคิดได้ว่า อาจจะมีใครเก็บเอาไป จึงขับรถไปที่หมู่บ้านใกล้ๆที่เพิ่งผ่านมา เห็นคนออกันอยู่ที่ศาลากลางบ้านเป็นกลุ่มใหญ่ จึงจอดรถเดินลงไปแล้วก็ถามว่า เออมีใครเห็นถุงเงินสี่หมื่นบาทบ้างไหม เป็นเงินของหลวงปู่ ท่านลงไปถ่ายอุจจาระตรงข้างทางแล้วก็ลืมไว้ คุณบุญเลิศสร้างเรื่องโกหกชาวบ้าน ที่จับกลุ่มกันอยู่เพื่อหวังจะได้เงินคืน ผมนี่แหละครับเก็บเงินได้ครับ ชายคนหนึ่งออกมารับเรื่องนี้ อย่างองอาจผึ่งผาย โอ้โหดีหลายแม่นึกว่าจะสูญเงินไปแล้ว เออเออแต่แต่แต่ว่าไปเห็นเงินนี้ได้ยังไง ตอนนั้นนะผมไปผูกคออยู่แถวนั้น บังเอิญผมเหลือบไปเห็นถุงอยู่ใบหนึ่งผมจึงได้เปิดออกดู ก็เห็นเลยว่าข้างในถุงนั้นเป็นเงิน แล้วผมก็นำออกมานับดู นับไปนับมาก็ได้เงินสี่หมื่นพอดิบพอดีเลย อ้าวแล้วจะไปผูกคอทำไม เออเออแล้วนี่ไอ้ที่ว่าสี่หมื่นนะมันพอดิบพอดีคืออะไร คือว่าผมเอาบ้านพร้อมกับที่ดินไปจำนองเขาไว้ในราคาสี่หมื่น แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ครบกำหนด แต่ผมไม่มีเงินจะไปไถ่ แล้วเขาก็จะมายึดบ้าน ผมก็คิดถึงภาพที่พ่อแม่พี่น้องของผมจะไม่มีที่อยู่พากันลำบากเพราะว่าผม ผมกลุ้มใจมาก ผมคิดหาทางออกไม่เจอ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของผมที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องต้องมาเดือดร้อน ไม่มีแม้ที่จะซุกหัวนอน แล้วก็ไอ้เงินค่าไถ่ก็หาไม่ได้ ผมก็เลยไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีก คุณบุญเลิศได้ฟังถึงกับอึ้ง พูดอะไรไม่ออก แล้วผมก็เลยเก็บเงินทั้งหมดที่เก็บได้เอามาที่นี่ แล้วก็บอกให้ผู้ใหญ่บ้านรู้แล้วก็ชาวบ้านให้มาเป็นพยาน ว่าเงินก้อนนี้นะผมเก็บได้ แต่ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นเงินของพระนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้ากฐิน ผมก็ยังรออยู่ว่าถ้าไม่มีใครมาขอรับเงินคืน ผมจะเอาเงินก้อนนี้ไปไถ่บ้าน เออเมื่อพ่อลุงมาบอกว่าเป็นเงินของพระที่ลืมเอาไว้ ผมก็จะคืนให้ คุณบุญเลิศถึงกับน้ำตาซึม พูดไม่ออก เหมือนมีอะไรจุกอยู่ที่คอ หันหลัง เดินกลับมาที่รถ และสตาร์ทเครื่องไม่พูดไม่จา ชาวบ้าน มองตามแบบงงๆ และก่อนจะออกรถไป คุณบุญเลิศได้พูดขึ้นมาว่า เงินเนี่ย หลวงปู่ไม่ได้ลืมไว้หรอก หลวงปู่ท่านให้แกนั่นแหละ เอาไว้ไถ่บ้านเถอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับหลวงหลวงปู่ชื่ออะไรนะครับ บอกไปแกก็ไม่รู้หรอก รีบไปซะ เอาไปไถ่บ้านเร็วๆก่อนจะถูกเขายึด ว่าแล้ว คุณบุญเลิศก็ขับรถออกไป ในใจนั้นคิดอายตัวเอง ที่โกหกหลวงปู่เอาไว้ ว่าจะไปทำธุระ หลวงปู่นี่เป็นผู้หยั่งรู้จริงๆหลวงปู่คือพระที่ผมกราบท่านได้อย่างสนิทใจ ท่านคือ อริยสงฆ์ในใจของผม ทางด้านชายผู้โชคดี ที่เดิมทีคิดสั้นนั้น ได้ยืนมองตามรถที่แล่นหายออกไป จนลับจากสายตา เขาไม่มีทางจะเข้าใจอะไรได้เลย ไม่มีวันเข้าใจในคำพูดของนายบุญเลิศด้วย ที่ว่าหลวงปู่นั้น คือหลวงปู่อะไร บทสรุปก็คือ หลวงปู่สวง รู้ได้อย่างไร ว่าจะต้องรับเงินที่ชาวบ้านถวาย แถมยังจำนวนเท่ากับที่ชายคนนั้นเดือดร้อนอยู่พอดีแล้วหลวงปู่ รู้ได้อย่างไรว่า ต้องไปโยนตรงจุดนั้นณเวลานั้น นี่คือ หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ผู้อยู่เหนือโลก เหนือความคาดหมาย ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยเขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ